สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพื่อพวกเรานะครับผมโฟฟัน
โมไปเรื่
ไปเรื่อย
อยๆอ่าอ่า อ่า
แนะนำให้คุณแจ๊ดเนี่ยไปขี้เลย
แหมเสียงมันครับกำลังจิ้มขี้อะไรสักอย่างหนึ่ง
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานแล้วก็อ่อนเพลียมากช่วงนี้
แล้วมารู้ว่าไอ้รูปแบบใหม่นี่มันคืออะไรเห็นคุณแจ๊ดพูดทุกคลิป
อ่ะวันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของพระเอกเซนไต part สุดท้ายแล้ววันนี้
ดูตอนดึกๆประจำเลย
อันนั้นเฮนไตหรือเปล่า เพื่อให้การเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าฮะ
<laughs> ไปเริ่มต้นด้วยเกคิเรนเจอร์คือคุณฮิโรกิซูซูกิเกิดเมื่อวันที่3ตุลาคมปีพุทธศักราช2526คนนี้เป็นไอ้หนุ่มผมยาว
เขารับบทเป็นพ่อหนุ่มเจ้าป่าไง
ดุร้ายด้วยนะคือฆ่าคนเนี่ยไปทั้งหมดเกือบ100
ครับผม
ศพแล้วโดยเฉพาะคดีฆ่าเสือดำแล้วก็มาผันตัวเป็นเกคิเรส
เพื่อการเสียเวลาเราไปดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าเขาจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ไว้ผมสั้นลงแล้วตาเนี่ยคือโตมากคือตาจะทะลักออกมาอยู่แล้ว
ครับผม ครับ หน้านี่บวมขึ้นเหมือนเดิม
หน้านี่อวบอิ่มขึ้นแล้วเปลี่ยนชุดด้วย
ครับผมเขาก็ต้องเปลี่ยนในคนบ้าอะไรใส่ชุดสีแดงตลอดครับ
<laughs> ต่อมากับโกออเรสก็คือคุณฟูรุฮาระยาสุฮิจิเกิดเมื่อวันที่13สิงหาคมปีพุทธศักราช2529 บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเป็นไอ้หนุ่มขี้เล่นมากเขาเนี่ยอยู่ในทีมของโกออนเจอร์ไงแล้วเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมสีแดงด้วยแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ทะเลนทะลึ่งและขี้เล่นด้วยแล้วกูแจนเล่นอะไร
คนไหนวะ คุณแจ๊ดเนี่ยเล่นขี้
โอ
เอาให้ได้
เคผมพอใจผมละผมนอนหลับแล้วคืนนี้
ฮะแล้วก็ทรงผมเนี่ยทุกคนนี่ต้องจดจำเป็นอย่างดีฮะ
แสกขี้ควายมาเลยนะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพปัจจุบันของเขากันดีกว่าว่าจะไว้ผมฟูอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า ปัจจุบันนี่ก็เขาคงเดิมนะฮะ
ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ผอมลงแล้วเพราะเขาเนี่ยขาดการออกกำลังกาย
ครับผม เขาอาจจะมีผลงานหนักไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยอุลตร้าแมนออฟเนี่ยเขาก็แสดงด้วย
อ๋อ
ใน Origin Saga
ใช่คุณแจ๊ดคือไม่ได้ออกกำลังกายไงแล้วเขาก็มาแบบหักโหมงานอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
นึกว่าเขาเสพยาเนี่ยเขาไม่ใช่แต่คุณแจ๊ดนี่เสพจริงสารภาพมาคุณแจ๊ด
ฮะ คุณมอสเนี่ยควรจะสารภาพไปแล้ว
โอเคคุณแจ๊ด
โดยคลิปล่าสุดเนี่ยน่าจะตั้งชื่อว่าสันดานของคุณมอสก็ได้สันดานที่แท้จริงคุณมอสอะไรเงี้ย
<laughs> ต่อไปชินเคนเละก็คือคุณ มัตสึสกะโทนิเกิดเมื่อวันที่17ตุลาคมปีพุทธศักราช2531พ่อหนุ่มผมยาวกระเซาะกระเซิงแล้วก็ผมนี่ปิดตาปัจจุบันนี้เขาน่าจะตาเหล่เขาน่าจะเป็นลูกของพระเอกหนังบูร้างผ่านมาคุณแจ๊เนี่ยล้างผ่านเงินโฟฟันไปเยอะมากตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยรับบทเป็นนายท่านด้วยของบ้านชิบะชอบมากเพราะว่า
ครับผม ครับ
พวกเฮนไตเนี่ยผมดูหมด
ลามาเห็นไตให้ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหแม่
ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีอายุมากขึ้นแล้วก็ตามกรรมพันธุ์ของปู่ย่าตายายเขา
ก็คือ
หัวร้าน
เขาคือคนที่ใส่แว่นนั่นเอง
จะบ้านะคุณแจ๊ด
อ่ะ
เขาคือคนด้านขวา
ด้านซ้ายดิคุณมอส ย้ำอยู่นั่นแหละก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมเลยผมก็ไว้ทรงเดิมแต่ว่าตัดสั้นหน่อย
ผิวก็ขาวขึ้นนะแล้วก็เสื้อเปลี่ยนแล้วด้วย
อ่าฮะ เขาคนก็ต้องเปลี่ยนเสื้อดิคุณมอสไม่เหมือนมึงอะดักดานเสื้อลายกวางนั่นแหละผมบอกให้เปลี่ยนไงแต่มันก็ไม่เชื่อผมอะ
<laughs> ต่อมากับโกเซเลก็คือคุณยูไดชิบะเกิดวันที่ 9 มีนาคมปีพุทธศักราช 2532 หน้าอ่อนนี่คือยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
พ่อหนุ่มหน้าอ่อน โอ้โห
คือลากมาเป็นแล้วประมาณเด็กประมาณอายุประมาณสัก
โอ้โห
14-15
อันนั้นก็พูดเกินไปคุณมอสเขาก็เป็นพระเอกที่ตัวเล็กนะฮะเหมือนกับมาจิเรนเจอร์เลยที่พระเอกตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้วก็หน้าเด็กไงแล้ว
ครับผมแต่พอแปลงร่างคือตัวสูงเลย
ตัวสูงแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วไม่รู้เอาแรงมาจากไหนกระโดดไปกระโดดมา
โอ้โห ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าจะหน้าตาเปลี่ยนไปไหม ปัจจุบันนี่คือยิ่งติ๋มเลย
ปัจจุบันเขาก็ได้รับการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายให้ตัวเล็กลงกว่าเดิม
<laughs> ตรงกุยเขาเป็นคนอ้วนไงเขาต้องออกกำลังกายให้ตัวมันผอมลงไง
อ๋อ ได้ข่าวมาเนี่ยเขาเนี่ยคือเป็นนายแบบแฟชั่น
อ๋อแล้วก็มีข่าวลือด้วยว่าเขาเนี่ยเอามีดเนี่ยมาจี้คอตัวเอง
ทำไมต้องเอาสันดานตัวเองเนี่ยมาลงให้คนอื่นตลอดไปบำบัดซะ
<laughs> ต่อมากับพระเอกโกไคเรสก็คือคุณโอซาวะเรียวตะเกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคมปีพุทธศักราช 2531
กัปตันมาเวลัสของเราคนนี้
ผู้ได้รับพลังมาจากอากะเรนเจอร์แต่งชุดคล้ายๆกับชุดคอสเพลย์ไงแล้วก็แต่งผมในคล้ายๆกับคอสเพลย์เหมือนในตัวการ์ตูนคือแบบว่าพวกบ้าสมบัติอะไรอย่างเงี้ยฆ่าคนไม่เลือกหน้า
โอ้โห อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้โห
คนเดินผ่านเนี่ยคือเอามีดไปฟันเขาอะเห็นขอทานเนี่ยคือเอาตีนไปขยี้มือคนขอทานแล้วก็เอาเงินจากขอทานไป
โอ้โห โอ้โห บ้าบอคุณมอสอันนี้เขาไม่ได้อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพปัจจุบันของเขาดีกว่า
อะไร
ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมีงานแสดงอยู่ประปรายเขาก็ยังแบบทรงคล้ายๆเดิมเลย
อาจจะหล่อขึ้นหล่อเหลาขึ้นเพราะผมเนี่ยไม่ได้ฟูเหมือนเดิมแล้ว
ครับผม ใช่ฮะทรงผมนี่เป็นปกติละ
ต่อมากับทีมโกบัสเตอร์เลยก็คือคุณคาซึฮิโร่ซูซูกิเกิดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2535 คนนี้ออกแนวแบบว่าเป็นเด็กเลย
ตอนที่เขาแสดงเนี่ยน่าจะอายุแบบยังหลักสิบอยู่
เขานี่เป็นสายลับด้วย
อ่ะฮะ
ลับลับล่อๆบางทีก็รับไปดูผู้สาวอาบน้ำก็ไปดูเขาอึบกัน
แล้วก็ชักว่าวอยู่ข้างๆ <laughs> บ้าบอกคุณมอสเนี่ยผมเสื่อมเสียเพราะอย่างนี้แหละ
ว่าคุณแจ๊ดไม่ซื้อบริการไงคุณแจ๊ด
ผมไม่เคยไปผมไม่เคยแม้แต่ไปถนนเส้นนั้นเลย
ก็ผมห้ามคุณแจ๊ดอยู่ไงคุณแจ๊ดผมก็เลยต้องเข้าไปคุณแจ๊ดด้วยไง
เออ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าพระเอกโกบัสเตอร์เนี่ยจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
ต้องบอกว่าเขาเนี่ยผอมลงหรือเปล่า
เขาน่าจะเป็นพวกนายแบบแฟชั่นไงถ่ายเกี่ยวกับแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้
อ๋อรับงานอีเวนต์อะไรพวกนี้
ใช่ฮะเพราะว่าหน้าตาเขาดีอยู่แล้วและอายุเนี่ยยังน้อยอยู่แค่ตอนนี้ปัจจุบันก็25
อ๋อ
ปีเท่านั้น
ต่อมาจากเรื่องคิวริวเจอร์คือคุณเรียวริวเซเกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคมปีพุทธศักราช 2536 คนนี้ออกแนวแบบว่าทำมึนหน่อยออกแนวแบบว่าจริงจังกับงาน
ดูจากภาพนี้เป็นคนที่หน้าตาหล่อเหลาแล้วก็หน้าเข้มพอสมควรเลย
แล้วเป็นคนที่ตัวเล็ก
ตัวสูงนี่คุณมอสนะฮะแล้วก็ดูทะมัดทะแมงด้วยดูจากรูปที่เราหามาเนี่ยคือถอดเสื้อเลยด้วยการเสียเวลาเราไปดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
โอ้โห
ปัจจุบันต้องยอมรับว่าเขานี่ดูดีดูหล่อขึ้นมาก
ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าเขาเนี่ยมีชุดใส่แล้ว
เขาก็มีชุดใส่ตั้งนานแล้วคุณมอสแต่อันในคิวเจอร์เขาแค่ถอดเสื้อเฉย
โอเค อ๋อโชว์ซิกแพค
โชว์ซิกแพค
แล้วคุณแจ๊ดนี่กี่แพ็คละ
8 แพ็คแล้ว
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคุณแจ๊ด
คือผมเนี่ยเอามีดมากรีดท้องเขา
<laughs>
<laughs> มันก็เลยเป็นอย่างนี้
แม่คุณแจ๊ดได้ลงทุนมากเดี๋ยวผมไปทำบ้าง
ปัจจุบันนี้เขาก็โอเคเป็นนายแบบเสื้อผ้านะครับเพราะว่าตัวสูงไง
อ๋อ ต่อมากับเรื่องทกคิวเจอร์คือคุณจุนชิซงเกิดวันที่ 5 มีนาคมปีพุทธศักราช 2538
โอ้โหคนนี้พระเอกหน้าติ๋มของเรา
หน้าเกย์หน้าตุ๊ดแต๋ว
ครับผมคือตอนเห็นตอนแรกนี่คือเราตกใจเลยเฮ้ยนี่พระเอกเลยเนี่ย
นี่พระเอกเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างนี้วะ
ทำไมดูตุ๊ดจังวะมาเดี๋ยวเรามาดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะออกแบบแมนขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังไง
โอ้โหตอนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ไปทำผมให้ดูตรงขึ้น
ออกแนวหวานยิ่งกว่าเดิม
ออกแนวหวานออกแนวแบบว่าเริ่มเกย์แล้ว
โอเคฮะ
แต่ว่าเขาคงจะเป็นแค่ถ่ายงานเฉยๆเอาลองดูชีวิตจริงเขาดีกว่า
ชีวิตจริงเนี่ยเขาอาจจะใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้
อ๋อทำไมเขาถึงไม่ยอมตัดผม
เขาชอบไว้ผมยาว
อ๋อ
นะฮะเขาก็เลยทาปากแดงด้วยก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไปแต่ป้าคุณมอสมีคนแซวเขาว่าเป็นคนหน้าหวานไงเขาก็เลยอยากลองแต่งแบบนี้ดูบ้าง
ต่อมากับอาคานิเจอร์คือคุณชุนสุเกะนิชิคาวะเกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายนปีพุทธศักราช 2537 คนนี้ออกแนวแบบว่าทมิฬหน่อย เข้มหน่อยเตี้ยหน่อย
เขาเป็นคนสูงดีคุณมอสไออะไรก็เตี้ยหลอดดูค่อนข้างจะหน้าเนียนดูหล่อเหลาแล้วหน้าขี้เล่นไปเลย
อันนี้เพิ่งแสดงมาทำไมวะหน้าเดิมคุณแจ๊ด
ปีนึงมันอาจจะเปลี่ยนได้ไงคุณมอสลองเทียบหน้าตัวเองปีนี้กับปีที่แล้วดูต่างกันมากรู้เลยว่าไปทำอะไรมาอ่ะเดี๋ยวเราดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าคุณมอส
อ๋อ ครับผม บอกเลยว่าหน้าตาเดิมมากคุณแจ๊ด
เฮ้ยทรงผมนี่เขาไม่แสกแล้วไงเขาปิดหน้าแล้วคุณมอส
อ๋อ เฮ้ยแต่เสื้อเขาเปลี่ยนด้วยนะ
เสื้อเขาเปลี่ยนฮะ
กางเกงเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนด้วย
ใช่ฮะ
เฮ้ยทำไมปีนึงเขาเปลี่ยนเยอะมากเลยนะ
ผมก็อยากจะเห็นคุณมอสเปลี่ยนแปลงแบบนี้บ้างคือปีที่แล้วยังไงเนี่ยคือปีนี้คุณมอสเนี่ยอย่างนั้นเลยเสื้อลายกวางยังเห็นอยู่อย่างนั้นเลย
<laughs> ต่อมากับจูโออิเกอร์คือคุณมาซากินาคาโอะเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2539 ดูทมิฬมาก
ครับผม
เป็นพระเอกหนังบูเลยคือบูร้างผลาญ
ครับผม ในซีรีส์โจเจอร์นี่เขาบูล้างผลาญมาก
บูล้างผลาญมากคือเห็นผู้หญิงนี่คือตบกระเด็นหมดเลย
โอ้โห
เห็นคนขอทานนี่คือเอาตีนถีบหน้าเลย
เล่นแล้วเล่นอีกก็ยังกลับมาเล่น
<laughs>
หนีไม่พ้นคนขอทานจริงคุณมอส อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่านักแสดงคนนี้จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าปัจจุบันเนี่ยแม่เขาก็โอเคดูหน้าเดิมนี่คุณมอสทำไมเขาดูหน้าเดิมอ่ะทำไมเขาไม่เปลี่ยนคุณมอสมันไม่เปลี่ยนได้ไงเนี่ย
มันไม่เปลี่ยนหรอกคุณแจ๊ดมันเพิ่งผ่านมา 2-3 ปีนี่เองมันจะเปลี่ยนได้ยังไงขนาดหน้าเรายังไม่เปลี่ยนเลยคุณแจ๊ดแต่คุณแจ๊ดเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากแจ๊ดก็ไป
โอเค
ลอกหนังหัวตัวเองแล้วก็เอาหนังหัวคนตายมาใส่
คนบ้าลอกหนังหัวตัวเองเลอะเทอะละบำบัดนะคุณมอสขอกราบขอร้องจบคลิปนี้นี่คือไปบำบัดเลยที่วัดพระบาทน้ำพุ
ไอ้วัดพระบาทนะพุทธเป็นคนละโลกแล้วคุณแจ๊ดอย่างคุณแจ๊ดนี่ต้องไปคุณแจ๊ด
ครับผม โอเค
ต่อมากับคิวเรนเจอร์ก็คือคุณทาคุมิ คิสุเกิดเมื่อวันที่ 13 เมษายนปีพุทธศักราช 2540
แหมหน้าตาของเขานี่เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสดีเหลือเกิน
เป็นคนที่ทะเลนทะลึ่ง
ทะลักทะลวง
บางทีก็ล้วงเห็นสาวนี่ก็ล้วง
อันนี้คือถ้าเกิดขึ้นไปบนรถเมล์บิดเบียดนี่คุณมือคุณมอสนี่มาแล้ว
มือมันไปเองอะ
อาจจะดูหนัง AV มากไป คือแบบในหนัง AV มันจะมีแบบว่าคนเยอะๆอย่างเงี้ยเบียดกันแล้วมันลูบแต่ว่าอยู่ข้างหลังไงแล้วทีนี้ก็เอากันอยู่ข้างหลังแล้วคนข้างหน้าก็แบบว่านั่งแบบไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราดูภาพปัจจุบันดีกว่า
มันจะเปลี่ยนอะไรคุณแจ๊ด
ผมว่าเขาต้องเปลี่ยนดิคุณมอสดู
โอ้โห
หน้าตา
คุณไปเอาใครมา
ก็คนเดิมนะคราวนี้เขาปรับแสงฮะแต่หน้าตาเขาเหมือนเดิมทำไมเขาเหมือนเดิมคุณมอสทำไมเขาไม่เปลี่ยนวะ
อ๋อ มันเพิ่งผ่านไปปีนึงคุณแจ๊ดกูบอกได้อย่าเอามาไม่ควรจบตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วคุณแจ๊ด
ยังไม่หมดคุณมอสเรามาต่อที่ลูแปงเรนเจอร์ดีกว่าคุณมอส
อาซาชิอิโตะเกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคมปีพุทธศักราช 2543
18 ปีเท่านั้นเองปัจจุบันนี้อันนี้
เขาเป็นคนหน้าโตตั้งแต่เด็ก
ใช่ฮะอันนี้ออกแนวแบบว่าเหมือนกับเคป๊อปเกาหลีเลยอะไรเงี้ยเกาหลีเลย
แล้วคุณแจ๊ดเกาอย่างอื่นไหม
เกาหำฮะเพราะผมมีหำแต่คุณมอสเนี่ยไม่ได้เกาหำฮะ
โอเค เกาอะไร
คุณมอสน่ะสาวหำ <laughs> นะฮะ
<laughs> แหมต้องมีนะมุกอุบาทมุกชั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยต้องมี
เฮ้ย
จนชาวบ้านเขาจะเกลียดมึงอยู่แล้วคุณแจ๊ด
เดี๋ยวว่าจนเข้าบ้านเขาจะเกลียดเขาเกลียดไปแล้วนะฮะแหมพูดให้ดีๆหน่อยเดี๋ยวเราดูว่าปัจจุบันดีกว่าว่าอันนี้ผมแน่ใจว่าเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนแน่นอนเพราะเขาผ่านมานานละ
เอ อ ผมจะฟังคุณแจ๊ดอีกทีเฮ้ยปัจจุบันเขาก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะข้อศอกถึงข้อมือเขาเนี่ยมีอะไรงอกออกมาไม่รู้
อันนั้นมันหมาหรือเปล่า
อ๋อมาละ
ครับนะหน้าตาก็เดิมถ้าไม่เหมือนเดิมเลยคุณมอส
มันปีนี้คุณแจ๊ด
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันดีกว่าคุณมอสกับแพทเรนเจอร์ของเราก็คือ
โคยูเซยูจิเกิดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2537 คนนี้ออกแนวแบบว่าเป็นทางการนิดนึง
อายุห่างจากแสดงลูแปงเรนเจอร์เนี่ยประมาณ5 ปีเลยให้เหมาะกับการเป็นตำรวจไงเดี๋ยวเรามาดูภาพปัจจุบันดีกว่าว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปไหม
โอ
โอ้โห้
ย
อันนี้คือเดิมๆยิ่งกว่าเดิมอีกไม่เปลี่ยนเลย
เฮ้ยมันเปลี่ยนสิคุณแจ๊ด
อ่าฮะ
คุณแจ๊ดลองดูดีข้างหลังพื้นหลังเขาไงพื้นหลังเขาเป็นทุ่งหญ้าแต่เมื่อกี้มันไม่ใช่ทุ่งหญ้าไง
ขอ ถ้าเกิดข้างหลังทุ่งหญ้าเนี่ยจะเห็นคุณมอสกำลังปลูกใบเขียวอยู่
อ๋ออันนี้เขาตัดไปนะ
ก็ตัดไปครับ
มันจะผมจะอยู่ซีกซ้ายไงผมไปเด็ดใบเขียวแต่คุณแจ๊ดนี่อัดยาไออยู่อีกซีกขวา
ครับผม อ่าฮะ คือจะเผากันให้ได้
<laughs>
ไม่มีใครยอมใคร
แต่ว่าชุดดำๆเขาไหมที่มันเป็นชุดอันเฟน็อกนะ
ใช่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่า
ก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของพระเอกเฮนไต part ที่ 3
พระเอกเซนไตครับผม
เป็นยังไง
เสียงสั่นมากเหมือนกับเอาอะไรมาแหย่รูตูด ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยเลย
ไว้เช่นเคยเลย
อยากให้เราทำเองก็คอมเมนต์ลงมา
ครับ
และอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun Studio ของเราเนี่ยนะครับผมมาคุยแต่เราไม่ตอบ
เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเสื้อนะผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงวันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายอะ
บ๊ายบายครับผม
아무런 의미 없던 내 삶의 꿈인 걸.